สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 6 สิงหาคม 2567 ค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดพระอาจารย์วัดป่าค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง พระอาจารย์วัดป่างวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางกระลุดนะคะ งวดนี้เราก็ไปติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะว่า พระอาจารย์จะได้แนวทางให้ตัวใด จะเน้นจะเด่นให้ตัวใดนะคะ มารับชมรับฟังไปนะแม่หมูค่ะ
ครับนมัสการครับอาจารย์ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุเจริญพร อ่ะ
บ่าวเท่าทำบุญนะครับท่านผู้ชม
สาธุ สาธุสาธุ ได้โชคได้หมานกันไหม
พระอาจารย์ค่ะหนูเห็นพระพุทธรูปขึ้นใต้จอมปลวกใช่ไหมคะ
ใช่
เอานะ
ครับอ๋อพระพุทธรูปตรงนั้นนะพระอาจารย์
นี่แต่หลังต้นมะม่วง
อ๋อหลังต้นมะม่วง
เอารับพรกับพระอาจารย์ เอารับพรท่านผู้ชมรับบุญน้ำกัน
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวาทานติอายุวันโนสุขังพลังสาธุ
สาธุ
สาธุค่ะ
ครับ
เมื่อกี้นึกว่าแต่เบาเท่ามาก่อนเบาเท่าพอดีเป็นพ่อของพระองค์นู้น เอาอาหารมาเพล
อ๋อครับเอาจอมปลวกตรงโน้นอ่ะพระอาจารย์
นึกว่าแต่เบาเท่า มีไอ้พระพุทธรูปเขาปั้น
มีพระพุทธรูป
อ๋อ
เอาไว้
เหมือน จอมปลวกขึ้น เหลือแต่
ครึ่ง
ครึ่งตัวใช่ไหมคะ
ซีก ครึ่งซีก
อ๋อ
ไม่ได้ไปดูตรงนั้นพระอาจารย์
ไปดิเดินไปก่อนแล้วค่อยมาทำก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยพา FC ไปดู นะครับ
เดี๋ยวเขา รวมเขา
งวดที่แล้วไม่เข้านะพระอาจารย์เนาะ
ยอมรับเลยหลุด
อ่า
เลขฝันก็ไม่ได้ ปู่ใหญ่ก็โดน
ปู่ใหญ่บอกตัวไหนนะที่พระอาจารย์ส่งให้ผม
20กับ0เอ้ย02กับ07
02กับ07ของปู่ใหญ่
โดน
ไม่เข้าเนาะ
งวดนี้โดนหมด
งวดนี้แหละพระอาจารย์
วันนี้เอาใหม่นะคะ
<laughs> ฝันหรือยังพระอาจารย์
ยังไม่ฝันเลย
เอายังไม่ฝันเลยครับผม <coughs>
มันไปกระโดดออกตำราวันเสาร์
ครับ ไม่เป็นไร
ทั้งล่างทั้งบนเลย
ครับผม
ทั้งล่างทั้งบนเลย นี่ชุดใหญ่ไอ้นี่ชุดใหญ่นะ
ครับ
แต่ว่า จะลงให้หมดไหม
อันนี้เป็นสูตรประจำวันเลยครับผมพระอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ วันที่ 16วันศุกร์เลยครับพระอาจารย์
ใช่ ใช่มันออกวันศุกร์แต่เรางวดที่แล้วมันมากระโดดออกวันเสาร์เราต้องดูวันอาทิตย์
อันนี้
มันต้องดูวันอาทิตย์
แล้วพระอาจารย์เอาสูตรของวันไหนครับเนี่ย
วันอาทิตย์
สูตรวันอาทิตย์มาทำ
ใช่
เอาท่านผู้ชม นะครับ
งวดที่แล้วของเขาไปกระโดดออกวันเสาร์ ทั้งล่างทั้งบนเลย
พระอาจารย์จุดเลขธูปแล้วเหรอคะ
จุดแล้วค่ะ เลขธูป
855
ใช่
เอาตัวเน้นตัวไหนพระอาจารย์ อันนี้เต็มสูตร
อันนี้เต็ม
เขียนให้เต็มสูตรพระอาจารย์เขียนให้เต็มสูตรได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
อ่ะนี่
ครับ
เต็มสูตร แต่55นี้ให้โยมตัดเอาเองเด้อ55เด้อ
เลขทูป855 <coughs> จุดวันไหนครับพระอาจารย์
จุดวันพระ
จุดวันพระ
ใช่
ครับผม
55นี่ให้โยมตัดเอาเอง
เอาพี่น้องนะครับ เอาเลขประจำวันวันอาทิตย์มาคำนวณ
ใช่ มันก็งวด
ไม่ใช่ว่ามันจะกลับมาออกวันเดิมเหรอครับพระอาจารย์
ไม่
เลขประจำวันวันศุกร์
ฉันก็ไม่รู้นะอันนี้ เพราะมันมากระโดดออกวันเสาร์
อ๋อท่านผู้ชม เลขธูปจุดวันพระ
ใช่
ที่ผ่านมา
ใช่
855แต่เลขธูปช่วงนี้ก็ไม่เข้าเลยนะพระอาจารย์
ใช่ ไม่เข้าเลย
855แต่เลขสวยนะพี่น้อง
ใช่
855 558นะครับเอาในนี้ก็มี85อีกแล้วในพระอาจารย์ตัดให้
ใช่
เหลือแต่ 55
มัน เหลือแต่55ยังไม่ได้ตัดให้
ถ้าใครชอบ55ก็ตัดแต่ของพระอาจารย์พระอาจารย์ตัดไว้อยู่นะ
อ่า
นี่พระอาจารย์ที่เขียนไว้
ตัดตัดให้
พระอาจารย์ก็มี
FC หน่อยเดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวจะหาว่าอันนั้น
เขียนไว้ข้างใต้นี่ก็ได้พระอาจารย์ <laughs> นะครับผมหลายตัวเนี่ยได้พี่น้องได้เอาตัวที่พระอาจารย์เน้น
อ่า อืม
ท่านผู้ชมนะครับชุด3ตัว285นะครับ198 492นะครับ2ตัว15 18 95 98 85 92 91 42 52 55 55นี้พระอาจารย์ตัดมาจากเลขทูบเด้อพี่น้องเด้อนะครับพระอาจารย์เน้น3ตัว285นะครับ2ตัวมี98 85 91 42 52เน้น5คู่ นะครับเดี๋ยวค่อยมาให้พระอาจารย์วงให้นะครับถ้าได้มาหาพระอาจารย์อีกได้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าบ่ได้มากก็เอาเน้นตามนี้เลยพี่น้อง98 85 91 42 52นะไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่น่าจะมีมาแล้วนะครับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 3 ตัว 285 นะพระอาจารย์
ใช่285
เอาพระอาจารย์ไม่ลองไปจุดธูปตรงจอมปลวก ผมว่าน่าหรือยังไง
เขาไม่ให้ไปวุ่นวายกัน
อ๋อเขาไม่ให้ไปวุ่นวาย
เออ
โอ้เอ้าทำไมถึงรู้ว่าพระอาจารย์
อืม
เขาเคยมาเตือนแล้ว
เคยมาเตือนแล้วโอ้
โอ้ยน่ากลัวจัง
แถวนี้วันนี้มีอะไรแปลกๆให้ดู
โอ้
ค่ะ
คือเขาไม่ให้ไปยุ่ง
นะ
โอ้ถ้างั้นบ่าวเฒ่าก็ไม่กล้าไปถ่ายพี่น้องนะครับ
ไม่กล้าถ่ายเพิ่งมาก็เพิ่งเห็นนี่แหละค่ะ
นะครับ แต่กลัวเพราะว่าเราไม่ได้ขออนุญาตเดี๋ยว
ใช่
ตรงจอมปลวกตรงนั้นท่านผู้ชมมี
ตรงนู้นก็มีเนี่ยตรงข้างวัดนู้น
จอมปลวกใหญ่นะครับ
อืม
ตรงนู้นก็มีเนี่ยเป็นพระพุทธรูปเลย
เห็นว่าพี่น้อง ตรงต้นไม้น่ะต้นไม้นั่นนะครับจอมปลวกใหญ่
แต่จะเห็นแต่จะเห็น ช่วง
แต่จะมีพระพุทธรูปขึ้นมา
ช่วงหน้าอกขึ้นมา
ใช่
ค่ะเหมือนจอมปลวกขึ้นไปทับเนาะ
เพ ราะ
เอา
ค่ะ
ใช่
พระอาจารย์รู้ได้ไงว่าเขาไม่ให้ไปวุ่นวายเขามายังไง
เขาเคยมาเตือน
เคยมาเตือน
อ๋อค่ะ
มายังไงเขามายังไง
เขามาบอกว่าแถบเนี้ยไม่ต้องไปทำอะไรกับเขา
อ่า อ่า
อยู่ต่างคนต่างอยู่
อืม
ต่างคนต่างอยู่
อ๋อ
แล้วตรงต้นไผ่ต้นนู้นน่ะขึ้นเป็นพระพุทธรูปเลย
ครับ
อ๋อเหรอคะ
เนี่ย
ครับไม่เคยไปขอพระอาจารย์
เขาไม่ขนาดเจ้าของเขายังไม่ไปนั่นเลย
อืม
เอาไม่พระอาจารย์ไม่ลองไปขอ
เขาไม่ให้ไปวุ่นเพราะเจ้าของก็อยู่ตรงนั้นผู้หญิง
ไม่ไป
อ๋อ
สองคน
โอ้
นี่ งวดที่แล้ว
ถ้าบ่าวเฒ่าไม่บอกไปก็ไม่เห็น <chuckles> บ่าวเฒ่าว่าให้เป็นตรงนั้นพอดีก็เลยไปเห็นพอดี <chuckles>
นี่งว ดที่แล้วมันมากระโดดออกวันเสาร์
ครับ
ค่ะ
เนี่ย
อ๋ออันนี้ของตารางประจำวันวันเสาร์
ใช่เขามากระโดดออกืวันเสาร์มันออกเบิ้ล
อ ม อืม
มันพองวดที่แล้วมันออกพฤหัส
อืม ครับ
คู่
ค่ะ
อืม
เขามาออกเบิ้ล
ครับ
เนี่ยของวันเสาร์
ครับ เอาท่านผู้ชมมาจะพาท่านผู้ชมยังไปเบิ่งกะ เพิ่นกับเฮากับบ่นั้นไปลบไปนั่นเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับจอมปลวกใหญ่ๆตรงโน้นพี่น้องเห็นบ่ครับจอมปลวก
ใช่ วัดนี้มีอะไรแปลกๆให้ดู
นะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวจะเอาโรงเย็นมาไว้ตรงเนี้ยตรงกุฏเนี่ย
ลูกหลาน ลูกหลานมาดีนะครับลูกหลานมาดี
อ๋อค่ะ
ตรงที่แม่หมูเดินไปนั่นที่ไปถ่ายเมื่อกี้น่ะกุฏนั่นน่ะพระอยู่ได้ไม่เกินปี
<laughs> นะครับ
อ๋อ
ลูกหลานขออนุญาตเด้อนะครับ
ต้องไปใช่ไหมคะ
นะ
ผมนะครับ
ต้องได้ย้ายที่ใช่ไหมคะ
จอมปลวก
ไม่ย้ายที่ก็กระโดดหน้าต่าง
อุ้ย ทำไมน่ากลัวจังคะ
อันนี้เรื่องจริง
<chuckles>
พระจะได้กระโดดกุฏิเลยครับพระอาจารย์
ค่ะ
ใช่
อืม เอา
กุฏนี้แรง
กุฏินี้แรง
แรงแรงมากแรงมาก
พระมา อยู่กุฏินี้
มาจำอยู่ไม่เกินปีกับ
ไม่เกินปี
ค่ะ
พระในพรรษาไปท้าทายปุ๊บโดนเลยกระโดดหน้าต่างเลย
ได้กระโดดหน้าต่างออกจากกุฏิเลย
สองรูปสามรูปแล้ว
โอ้ท่านผู้ชมความเฮี้ยนพี่น้องเนาะ
แนวบ่เห็นเนาะค่ะ
ใช่
นะครับตรงโน้นจะมีจอมปลวก
ค่ะ
พระอาจารย์บอกว่าเพิ่นบ่ให้ไปยุ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เกือบเป็นไปถ่ายเนาะนี่เนาะ
ต่างคนต่างอยู่
<laughs> ถ่ายได้
นะครับ
<chuckles>
ไม่
ถ่าย
ค่ะ
เป็นไร
ได้แล้ว
อ๋อ
ถ่ายได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเราจะไปนั่นเขา
ค่ะ ที่แรกแม่หมูว่าจะเดินไปแล้วก็เลย
<laughs>
นะครับ
นึกขึ้นได้ก็เลยเดินมาก่อนมาถามพระอาจารย์ก่อนค่ะ
นะครับ แล้วกุฏนั้นมีพระ อยู่ไหมครับ
ที่ตอนนั้นที่มาจำกลับไปแล้ว
กลับไปแล้ว แต่พระองค์ไหนไปอยู่ก็ได้ อยู่ไม่ได้
โดดหน้าต่าง
องค์นะคะ
โอ้เฮี้ยนจนอยู่ไม่ได้นะครับจนได้โดดหน้าต่างออกจากกุฏพี่น้องนะครับ
หลังนั้นค่ะท่านผู้ชม
กุฏนี่ครับผม
สามองค์แล้ว
สามองค์แล้วมาอยู่กุฏนี้
อืม
เอาวัดนี้เลขที่เท่าไหร่เลขที่วัดพระอาจารย์
หมู่15
เอาเลขที่วัดเลขที่เท่าไหร่
เลขที่วัดเหรอ
แต่หมู่15เลขที่วัดเลขที่เท่าไหร่พระอาจารย์
เขาเขียนแค่หมู่15นะ
อ๋อ
นอเท่า เขาเขียนแค่หมู่15แค่นั้นเอง
หมู่15 โอ้หมู่15ท่านผู้ชม
ใช่
เขาก็จะใส่ชื่อวัดมาหมู่15ไม่มีเลขที่หมู่
ใช่ใช่ไม่มีเลขที่
อืม
15เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม นี่ครับ
เนี่ยเลขที่วัดกันนี่แหละนี่เลขที่วัด
เดี๋ยวบ่าวเท่าเขียนพระอาจารย์วัดป่าให้ก่อนนะครับผมป่านะครับผมแคปหน้าจอได้พี่น้องได้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหา ลอตเตอรี่ไว้
นี่
นะครับผม
ฉันชอบนะ ฉันชอบนี่เด้อ
85
85 กับนี่
กับ 85กับ52
ใช่
พระอาจารย์ชอบ85กับ52นะพี่น้องนะ3ตัว285 198 492พระอาจารย์เน้นให้หางเดียว285นะครับ2ตัวก็มี15 18 95 98 85 92 91 42 52นะครับพระอาจารย์เน้นที่98 85 91 42 52พระอาจารย์ชอบ2คู่85กับ
ใช่
52เลขทูป855พระอาจารย์ตัดให้55อีกคู่หนึ่งเป็นตัวกันไว้พี่น้อง นะครับ เอากราบขอบคุณพระอาจารย์ท่านผู้ชม
ใช่ วันอาทิตย์ว่าจะพาญาติโยมไป นมัสการพระธาตุ
อ๋อพระธาตุพนมเหรอครับพระอาจารย์โอ้ไปช่วงนี้คนไม่เยอะ
ใช่ใช่ใช่พระธาตุ วันอาทิตย์ทั่ว
วันนั้น
จังหวัดสกลนครต้องไป
โอ้ ครับ
วัด
เอา
อืม
เหมารถทัวร์ไปหนึ่งคัน
ครับไปรถทัวร์หนึ่งคันโอ้ไปกับชาวบ้านเนี่ยแล้วครับพระอาจารย์
หนึ่งคัน ใช่ แล้วก็วัดป่าก็รถ2คันวัดเรารถคันเดียว
วัดป่าไปด้วย วัดป่ารถอะไรครับ
รถตู้กับรถปิกอัพ
รถตู้ แต่วัดเรานี่เป็นรถทัวร์โอ้คนไปกี่คนพระอาจารย์
รถทัวร์ เต็ม
เต็มคัน
48ที่นั่ง
ฟรีเหรอคะ
ฮะ
<laughs> ฟรีบ่คะ
คนละ 300
โอ้ <laughs> นึกว่าพระอาจารย์เหมาให้
นึกว่า เอาที่นั่งไม่เหลือพระอาจารย์ที่นั่ง
เหลือเอาว่าไป
ไม่
ไม่ไม่ค่ะ <laughs>
เปล่าไปเปล่า
ถ้าว่างก็จะไปอยู่ธรรมชมนะครับบ่าวเฒ่ากับติดงานนี่แหละพี่น้องถ้าไปก็บ่ได้ไปหาคลิปใน FC เอานะครับ สาธุเด้อปูเด้อนี่พี่น้องนะครับ จอมปลวกนะครับ ลูกหลานมาดีเด้อปูเด้อนะครับเอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องให้ได้โชคนำพระอาจารย์นะครับ สาธุครับผม พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สาธุค่ะ ขอให้ได้โชคนำพระอาจารย์เด้อค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
มีปู่อยู่คนหนึ่ง บ่าวเฒ่าเล่าให้ฟัง